มิตรรับหลวงพ่อโตหนึ่งองค์สาธุบุญรักษาบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองอยู่จังหวัด กรุงเทพมหานคร น้องใบเฟิร์นอ่ะขอให้รวยขอให้รวย
วยสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆลูก คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรง
ลูกชก
ขอให้รวยขอให้ร
เป็นแก้ว เอาเป็นแก้วก็ได้ค่ะลองชิมดูเหมือนกับลูกชิ้นเหรอคะ
วยนี่เห็นไหมมีลูกพามาดี ลูกเราจะได้เป็นเด็กดี มีหลานพามาหลานก็จะได้เป็นหลานที่ดี ไหว้หลวงพ่อโตระวังกระเป๋าสตางค์เราเดี๋ยวพอหายแล้วประกาศเนี่ยมันไม่มาง่ายๆเลย
ชก ของทางใต้ แม่ขอหน่อย
เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังมิจฉาชีพมี นะทำแต่งตัวเหมือนกันเรานี่แหละเป็นนักบุญเหมือนกัน แต่ที่ไหนได้ใจมันโหดร้าย อำมหิต มันจะคอยกรีดกระเป๋ามันจะเอากระเป๋าสตางค์ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องระวังอย่าประมาท มาไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็ขอบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองท่าน
ลองดู
ขอให้ท่านมีสุขภาพมีพลานามัยที่ดี
ลองกินเนื้อมันดู
ไม่เจ็บไม่ป่วยกระเป๋าไม่หาย
กินเนื้อมันดู
อ้าวทำไมเขาให้มา
โทรศัพท์ก็ไม่หายนะ160 บาทรับเหรียญหลวงพ่อโต1 เหรียญ100 บาทรับสมเด็จนางพญา 1 องค์100 บาทรับ
เหมือนลูกจากลูกลานนั่นแหละ แม่ชิม